สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่าน แม่ดาจะพา FC เข้าไปดูศาลาการประเรียนที่ FC ทั่วโลกจะมาทอดผ้าป่าสามัคคีนะคะ ที่เราไลฟ์สดบอกบุญ FC นะคะ ว่า จะทำผ้าป่าสามัคคีมาทอดถวายที่สำนักสงฆ์จำปาดงเหนือนะคะ นี่ค่ะทางเดินเข้าไปร่มรื่นดีนะคะ โอ้ย แม่ดาก็เพิ่งเดินเข้าไปทางนี้สวยงามมากเลยนะคะแม่ดายังไม่ได้เข้าไปเลยนะคะ ส่วนมากก็ไปพี่อนุวัฒน์พาไปก็จะขับรถเข้าไปเนาะขับรถเข้าไปยังไม่เคยเดินเข้ามาเลยนะคะโอ้สวยงามมากค่ะ ร่มรื่นดีนะคะ FC มาค่ะไปดูด้วยกันค่ะ วันนี้ชาวบ้านเขาก็จะมาประดับผ้าเลยเนาะ
เนี่ย
โอ้ยเดินเข้าไปด้วยกันนะคะนี่ไม่กล้ามาคนเดียวนะแม่ดาโอ้ข้างในนี่กว้างอยู่แม่
กว้างแล้ว
บอก
นี่เป็น60 ไร่หรือ100 ไร่ที่ว่า
โอ้
กว้างแล้ว
60 ไร่100 ไร่เนาะก็กว้างอยู่เนาะ
เพิ่นอนุรักษ์ไว้
ค่ะ เป็นอนุรักษ์
ไหม เป็นที่ชุมชน
เป็นสถานที่ชุมชนอนุรักษ์ป่า ถ้าบ้านเฮาเอิ้นอันผีปราสาทแม่นบ่
จ้ะ
นั่นแหละบ้านเราเอิ้นผีปราสาท
อนุรักษ์ไว้ทั้งสองหมู่บ้าน มันไม่มีไรป่าไม้อึด
โอ้ยแม่นนั่นแหละ
แต่ไม่มีล่ะ
อันยามเฮ็ดอ้อเฮ็ดอ้ออยู่บ่นี่
อ้อเฮ็ดตาบแล้วอ้อเป็นคู่ไปแล้ว
ว้า
เป็นคู่คุณได้เฮ็ดตามนั่นอ้อ
ว่าเราเดินมาไกลอยู่เด้เนาะ
ก็เฮ็ดมีหน่อไม้มีเฮ็ดเนี่ยมีสัตว์มีทั้งเนื้อมีสัตว์มีตัวแล่นไปแล่นมาอยู่
แล้วก็ มีอันนั้นบ่โอ้มื้อนั้นน่ะค่อยก็เอาอัน
เดี๋ยวแล่นเห็นคือเรือมันนะ
ค่อยเห็นเต่าอยู่ข้างทางนะค่อยก็เอามาปล่อยไว้ทางหน้าพระคนว่ามาฮอดกุฏิอาจารย์พี่เด้อว่าซั่น
แม่ ไก่เติบอยู่แล้ว
เฮ้ยไก่อีหลีเด้นี่
คนย่างได้คนก็ย่างค่ะคนเอสอาร์นะ
เออแม่นนั่นล่ะ
ทำเนื้อเอสอาร์นอกเอสอาร์เพิ่นโอ้เพิ่นเพิ่นเนี่ยอากาศลากระถูอีเพิ่นนะลูกจะดูเอ็ดมันได้เศร้าเลยออกกำลังกายค่ะแกล้งเพิ่นเอ็ด
โอ้ยพระก็ขยันนี่ล่ะ
ทางเนื้อก็กว้างแต่ไปเบิ่งเนื้อก็เพิ่นกวาดน่ะ
เพิ่นก็ดูแลความอันนี้เนาะเพิ่นก็ดูแลรักษาป่าเนาะ
รักษาป่าคนอยู่นี่ก็ดีเพิ่นเฮาคนที่อยู่นี่แบบเขามีเกณฑ์เจอเนาะเขา
แม่น
ยังต่อยังเผื่อก็ยังเลยเพิ่นอยู่นี่รักษาไว้นะ
อยู่นี่ก็
พวกสัตว์พวกไม้พวกเปิด
มันก็ย่างหั่นแหละพวกสัตว์ป่าก็ได้อยู่อาศัยเนาะ
นั้นมันก็เบิด นั่น
ค่ะช้างกับคนก็มาเอาไปเบิด
เพิ่นเอาเขามียานมีเสียงเสือมีพระรักษาอยู่เขาก็เดินเสือเหลือ
แม่นถ้าไม่มีพระมาดูแลรักษาก็โอ้ยไม้ก็สิเบิดแล้วเนาะ
หมด
นี่ถึงแล้วค่ะ โอ้
เมื่อวานนี้พอดีหกก็ได้สะอาด
สวยละได้
เบื่อไม้กวาด
สวยละได้นี่
สะอาด
นี่ค่ะ สถานที่จอดรถก็
เดี๋ยวกวาดหกเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวกวาด
แม่นนั่นแหละเนาะ
กวาดกวาด
กวาดแล้วก็พัฒนา
งานอยู่นี่แล้วกวาดมันหล่นไว้อยู่ไหน เออไหน
โอ้
ไปพี่ กวาด เอากระทุกที่ทางอ้อมศาลาที่เห็นก้อนบักเยอะบักเยอะนะ คนประเทศวานมาก่อนนี่
อ๋อ
เดี๋ยวมันถูกที่ไหนอ้อม
อ๋อ นี่ค่ะ FC โอ้ย แม่ดามาตั้งแต่ยังไม่เทพื้น ตอนนี้สวยแล้ว เทพื้นแล้ว นี่ค่ะ FC มีป้ายด้วยนะ ขอเชิญร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี ณ ที่พักสำนัก ที่พักสงฆ์จำปาดงเหนือ วันที่ 16 บ่ ที่ 17 16 17 อ๋อ เนี่ย สอง แม่ดาอ่านไม่ค่อยคล่องนะคะ FC นี่เตรียมพร้อมหมดแล้วค่ะ โอ้ย อันนี้จะเป็นพระพุทธรูปของอาอีอัมพรนะคะ เป็นเจ้าภาพเนาะ กับ FC นะคะ ร่วมกับ FC อ๋อ เทพื้นคือแบบนี้บอกคะ
ที่หินก็มีงามแบบนี้นะ
อ๋อ อ๋อ พื้นนี่เฮายังเอาได้ปูกระเบื้องเลยเนาะ
ปูแล้วกระหังปูกระเบื้องนะ
ค่ะ นั่นแหละ ที่ทำผ้าป่ามาก็เพื่อที่จะนี่เทพื้นปูกระเบื้องนะคะ หรือว่าทำให้ศาลาเสร็จสมบูรณ์นั่นแหละค่ะ
หัวของมันนี่มันเสียเนี่ยหล่นไม้สลายแล้วค่อยกับกวาดทั้งพวก
ค่ะ โอ้ นี่เด้พัฒนาหลายอยู่เด้เนาะ
พัฒนาว่านี่จนว่าบ่าย 3 บ่าย 4 จะมีมือนะจ๊ะ
ค่ะ ก็กว้างอยู่นะคะ FC นี่ โอ้ กุฏิที่พักของ อาจารย์นะคะ แม่ดาก็ไม่ได้ค่อยได้เข้ามา เข้ามาก็ เข้ามานั่งอยู่แค่ตรงนี้เนาะ นี่นะคะ ก็ร่มรื่นดีนะคะ ก็สวยงามนะคะ มีพระดูแลป่า รักษาอนุรักษ์ไว้นะคะ ชั่วลูกชั่วหลานเนาะ ก็ถือว่าเร็วนะ ช่างเขาก็ทำไวเนาะ เทพื้น ถ้วยจานชามเอาไว้สำหรับ วันนั้น วันที่ 17 สิเหลือจากกุฏิเพิ่นพักนะ อ๋อ กุฏิหลังนี้บ่ โอ้ เดินเข้าไปข้างในก็ได้บ่นี่ อ๋อ เพิ่นไปแล้ว จะมีกุฏิ พักสงฆ์นะคะ แต่ เพิ่นไม่อยู่เนาะ ก็ปลวกก็ขึ้น อันนี้จัดสวนนะคะ โอ้ย ต้นไม้ก็ร่มรื่นนะนี่ ต้นไม้ใหญ่ด้วยนะคะ FC ปะ พา FC มาดูแล้วก็ไปเนาะ วันนี้ชาวบ้านก็จะมา อีกนะคะ เดี๋ยวถ้าคนมาเยอะเราก็ทำกับข้าวมาสักหนึ่งหม้อ กุฏิที่พระอาจารย์พักอยู่นะคะ ไป นี่แหละที่ ตอนที่ลุงอยู่ลุงก็ว่าจะมา สร้างวัดนี้แหละค่ะ ไป ตอนเย็นเราก็จะไลฟ์บอกบุญอีกนะคะ ถ้าอยากจะติดต้นกันก็สามารถ ผ่าน YouTube ได้ทุกช่องนะคะ หรือว่าสะดวกนะคะ โอนเข้าบัญชี สำนักสงฆ์โดยตรงเลยนะคะ โอ้สวยงามร่มรื่นดี เออ
ได้อยู่ได้หนึ่งนะได้จระเข้อยู่นะ
แถวบ้านค่อยนะจะมีป่าหน่อไม้ไร่นะ
มัน ไม่ได้อย่างนี้นะมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบนั้น
อันนั้น
ก็ถือว่ามันไม่ได้
คันเห้าอันนั้นนะ เม็ดมันแก่นะเห้าเม็ดมันมาหว่านก็ได้หน่อไม้นะ เอาเม็ดมันมาหว่านมันก็ขึ้นเลย เพราะมันเป็นหน่อไม้ป่าอยู่แล้ว เออ
ได้สองมองบ่ได้มองหนึ่งอยู่นี่แล้วก็ทำข้างทาง
เดี๋ยวค่อยเมื่อบ้านนั้นย่ามมะหน่อไม้มันแก่นะค่อยจะเอามาหว่านไว้เธอเด้อ
โอ้เมื่อวาน
เออมันจะมีทั้งหน่อไม้ฮวกหน่อไม้โกะ หน่อไม้ไร่
โอ้ยมันไม่ได้แบบนั้นหรอกเดี๋ยวนี้นะ
เออนั่นแหละมันเพราะว่ามันเป็นป่าเนาะถ้าเราเอาเม็ดหน่อไม้มาหว่าน ชาวบ้านก็สามารถมากินได้ มันเป็นป่าอยู่แล้ว อยู่บ้านค่อยนะป่าอุดมสมบูรณ์มีหน่อไม้ทุกชนิด
มันเกิดเองบ่
แม้นจ้ะ
น้ำภูเขานั่นน่ะ
แม้น ตามป่านี่ก็ป่าหน่อไม้เลาะริมทางก็หน่อไม้ทั้งหมด
โอ้ นี่ตรงนี้เห็นบ่ย่านี่ไม่ได้ซื้อกินให้อยู่บอกว่าย่า
เนาะ เออนั่นแหละอยู่แถวบ้านค่อยนะครับรถไปเลาะริมทางก็ได้
ไม่ได้ไม้ไร่
ขึ้นภูเขาก็ได้ทั้งหน่อไม้โก้หน่อไม้โหหน่อไม้
เห็นบอกผักหวานผักเบื่อได้เบื่อได้กันนี่นะมันนี่นะ
เออได้แต่มันน้อยค่อยดูแล้วมันน้อย
มันอยู่ อึดอยู่หั่นล่ะหาเนี่ยอยู่หั่นล่ะ แล้วแค่นี้ก็นี่กัน
แต่แถวบ้านค่อยนะมันมี
ข้างห้างนี่แล้วก็เป็นเนื้อห้างเบิดเท่านั้นหรอก
เยอะมันมีเยอะ
พูดว่าหาจะเป็นกิโลก็มีเบิดแม่นบ่หาทุกที่เพื่อนแดนก็มีเบิด
บีเบิร์ดบ้านค่อยนะ
มันหลาย มันจะอึดอยู่ได้ทั้งทีเนาะ
เวลาเป็นบุญเป็นงานเฮาก็มาเอาอยู่สวนสาธารณะหรือว่าป่าชุมชนนี่ล่ะ มันหนาวนะคะก็เลยมา พระท่านอาจารย์ท่านก็มาสันตรงนี้นะคะจะได้มีแดดนะคะ จะได้มีแสงแดด สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ